สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกันหรือลัคนากันผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ คุณควรจะไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง ดังนั้น มาดามขออนุญาตชาวราศีกันหรือลัคนากันทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงของเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรและควรจะไปเสริมพลังบวก รับพลังบุญด้านไหน ถึงจะทำให้ชีวิตเฮงชีวิตปังมากยิ่งขึ้น หรือถ้ามีอุปสรรคติดขัดใดๆ ควรที่จะต้องแก้เคล็ดอย่างไร เพื่อให้หลุดพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นได้นะคะ อ่ะ มาดามขออนุญาตนะคะ เราจะเปิดไพ่โคโคโลโนะเป็นการเปิดดวงก่อนในสามใบแรก ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ห้าสิบสี่ ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมิถุน ไพ่ใบนี้จัดว่าดีนะ ดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก ดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ดังนั้นเนี่ยดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงมากเลยทีเดียว ดังนั้นคุณจะเป็นคนที่ดูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบๆด้าน เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย คุณเป็นคนน่ารัก สดใสร่าเริงนะคะ เป็นคนทันสมัย มีคำพูดคำจาที่ดูน่ารักน่าฟัง ดังนั้นมันไม่ได้อาจจะหมายถึงว่าเกี่ยวกับเพศตรงข้ามอย่างเดียว อาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจะมีความรู้สึกว่า อืม มีน้ำจิตน้ำใจดีนะคนนี้นะคะ ก็เลยอาจจะได้การช่วยเหลือผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางครั้งผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะช่วยเหลือเราแบบตามขั้นตอน อย่างเช่น ถ้าคุณมีผลงานเยอะ เขาก็จะช่วยคุณตามผลงานที่คุณกระทำให้เห็น แต่บางคนก็อาจจะพิจารณาเรา ชื่นชอบเราเป็นพิเศษก็อาจที่จะทำให้เราก้าวกระโดดในด้านหน้าที่การงานได้ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ ถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องทำให้มันเสมอต้นเสมอปลาย และที่สำคัญเสริมความทันสมัยให้กับตัวคุณเอง แต่งการแต่งเนื้อแต่งตัวก็ต้องต้องให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแต่งตัวยังไงก็ได้ ฉันเป็นคนใครๆก็รู้ฉันเป็นคนสมถะไอ้อย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้ายิ่งเข้าสังคมหรือออกสังคมภายนอกแล้ว คุณจะต้องแต่งตัวรูปลักษณ์เนี่ยมาก่อนสำคัญเป็นอันดับแรก คนจะมองที่รูปลักษณ์มองการแต่งตัวมองคำพูดคำจาต่างๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีกันและลัคนากัน ใครที่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วถือว่าดี แต่ใครที่เป็นคนที่แม่ฉันชอบแต่งตัวง่ายๆสบายๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฉันไม่ชอบแต่งหน้า ถ้าเป็นผู้ชายก็ง่ายๆ ยังไงก็ได้สบายๆ ถ้าคุณรู้จักว่ามีกาลเทศะในการที่จะออกสังคม สังคมแบบนี้แต่งแบบนี้สังคมแบบนี้มันต้องมากกว่านี้ไฮโซกว่านี้ดีกว่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นของแบรนด์เนม แต่ขอให้แต่งแล้วมันดูดี ไฮโซบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมใส่ไปซะหมดทุกอย่างนะ อย่างมาดามก็เข้าหลายๆสังคมมาก็เจอสังคมไฮโซบางคนเขาจะพูดเอ้ยชุดนี้ฉันซื้อมาสองร้อยกว่าบาทเองใส่แล้วสบายฉันสั่งมาอีกเพียบเลย อ่ะเขาไฮโซนะเขาโคตรรวยเลยนะธุรกิจเขาเป็นพันล้านนะแต่เขาไม่จำเป็นอะ เราถ้าเราจะไปเห็นในแวดวงที่ว่าได้ยินว่าไฮโซอุ้ยต้องแบรนด์เนมอันนั้นก็อีกสังอีกสังคมหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่เราเจอก็มีไหมมีมีเหมือนกันแต่อย่างเงี้ย เอาที่ว่าใส่แล้วดูดีนะคะมันจะเสริมบุคลิกของคุณให้คุณได้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหรือบางทีมีโอกาสถึงขั้นที่จะได้ติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติได้หรือมีโอกาสที่จะทำอะไรที่ อาจจะไปต่างประเทศได้เลยทีเดียวนะคะในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ดีเรื่องความรักเลยนะมันจะมีความรักเข้ามานะสำหรับคนโสดก็จะเจอคนถูกอกถูกใจดูดีมีฐานะ แต่ไม่ใช่ฐานะที่เรียกว่ารวยมากนะเป็นฐานะที่รวยระดับปานกลาง ที่สามารถ support คุณได้ยามที่คุณต้องการความช่วยเหลือแต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นเสี่ยเลี้ยงเราอยู่กับบ้านเฉยๆนะหรือไม่ก็เป็นสายเปย์ที่บางทีเราก็จะไปเจอผู้หญิงที่เป็นสายเปย์ก็มีบางทีเราก็จะไปเจอผู้ชายที่เป็นสายเปย์ก็มีแล้วก็ให้เราอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่เรียกว่าช่วยกันทำมาหากินได้แล้วก็ยังเอ่อด้วยการได้เลือดกรุ๊ป เอ บี นะเพราะฉะนั้นนะถ้าจะจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าจะเจอคู่ก็อาจจะเป็นการเจอคู่แบบที่ว่าร่วมกันทำมาหากินหรือต่างคนต่างมีอาชีพที่เป็นของตัวเองแต่ยามเดือดร้อนสามารถ support กันได้ช่วยเหลือกันได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่แปดสิบได้ราศีธนูและราศีตุลไพ่ใบนี้ดีเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานแต่ได้เลือดกรุ๊ปโอนะคะเขาบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆดีมันอาจจะค่อนไปทางดีก็ได้หรือมันอาจจะค่อนไปทางแย่ก็ได้หรืออาจที่จะเดินสายกลางคือไม่ดีไม่แย่ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรา ในที่นี้เขาบอกว่าการทำงานของคุณเนี่ยต้องมีเป้าหมายในการทำงานนะสำหรับชาวราศีกัน ด้วยละได้ได้ไพ่ในในไพ่หน้าไพ่มีราศีธนูกับราศีตุลคุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันการทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันคุณอาจจะต้องมีลูกน้องบริวารมาคอยช่วยดูแล เพราะฉะนั้นการไว้วางใจลูกน้องบริวารมากเกินไป หรือการที่ออกรับแทนพวกพ้องของตัวเอง ลูกน้องบริวารของตัวเอง ก็สามารถทำให้คุณเดือดร้อนได้ ระมัดระวังพวกพ้องลูกน้องบริวาร จะทำให้คุณมีคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนนะ ไม่ได้หมายถึงทุกคน บางคนกำลังที่จะส่อแววมีแบบนี้ได้ แต่บางคนเขาก็อาจที่จะเป็นในลักษณะของการที่เพื่อนพ้องลูกน้องบริวารที่เป็นหุ้นส่วนกับเราไว้วางใจไม่ได้ หรือบางทีก็อาจจะไปเจอเพื่อนพ้องลูกน้องบริวารที่ไว้วางใจได้ แต่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่จะต้องมาขอความช่วยเหลือมาพึ่งพาเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ไม่กล้าปฏิเสธ ถ้าช่วยไปแล้วก็คือการช่วยนะ ไม่ใช่การยืมนะ มันไม่ได้คืนนะคะ เขาเรียกว่าช่วย ต้องช่วยจริงๆ ดังนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีกันหรือลัคนากันคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณอย่าใจอ่อน คุณอย่าเชื่อคนง่าย คุณอย่าไว้วางใจใจคนง่ายมากเกินไป มันจะทำให้คุณเดือดร้อน แต่ถ้าคุณเดินสายกลาง ด้วยการที่ว่าทำอะไรต้องลงไปทำคุกคีด้วยตัวเองบ้าง ต้องลงไปดูแลบ้าง หรือต้องต้องลงไปศึกษาลงไปคุกคีให้มากที่สุดได้ยิ่งดี เพื่อจะได้รู้ช่องช่องรั่วช่องโหว่ต่างๆ ที่โอ้เขาอาจที่จะตุกติก อาจจะไซไลน์ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ เราจะได้รู้วิธีการป้องกันนะคะ ปิดช่องรั่วช่องโหว่ต่างๆ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเดินหน้าไปได้อย่าง อย่างใสสะอาดแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะคะ สิ่งที่สำคัญในการทำงานของชาวราศีกันหรือลัคนากัน คุณต้องทำอะไรแบบซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา อย่าตุกติก อย่าหมกเม็ด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นการรับปากกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับลูกค้าก็ตาม มันต้องตรงตามที่รับปาก ตรงตามข้อตกลง แล้วงานของคุณจะบรรลุเป้าหมาย งานของคุณจะ พุ่งตรงไปในจุดหมายที่คุณต้องการได้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติได้นะ มีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศได้นะ ชาวราศีกันหรือลัคนากันนะคะ ใครที่ทำธุรกิจที่นำเข้าส่งออกก็จัดว่าดี หรือใครที่กำลังอยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ไพ่ใบต่อมามาดูไพ่ใบสุดท้ายจะบอกอะไรชาวราศีกันกันบ้างนะคะ ได้ไพ่ใบที่สามสิบเอ็ดได้ราศีธนูและราศีมังกร ธนูธาตุไฟมังกรธาตุดิน ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดี ดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ดีเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินถือว่าการเงินถือว่าโอเคนะ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ งานทุกอย่างต้องทำด้วยความขยัน ซื่อสัตย์อดทน ต้องอดทนต่อแรงกระทบต่างๆ สิ่งที่สำคัญต้องอดทนกับอารมณ์ของตัวเองด้วย อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าโมโหง่าย อย่าไปลงอารมณ์กับคนรอบๆตัว ถ้าคุณไป เอ่อ คุณอยู่ในระดับหัวหน้า คุณอย่าไปลงอารมณ์กับลูกน้อง อย่าใช้อำนาจของตัวเองไปลงอารมณ์กับเขา เขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนเรานะคะ หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว มีลูกน้องบริวาร อะไรที่ดีเราก็ต้องชื่นชม อะไรที่ไม่ดีก็ต้องตักเตือน แต่อย่าใช้คำพูดคำจาที่มันเป็นคำพูดคำจาที่รุนแรง เพราะมันอาจที่จะส่งผลเสียให้กับตัวเรามากกว่าผลดี บางทีมันอาจจะเสียลูกน้องที่ดีๆ เขาอาจจะน้อยใจว่าเวลาดีไม่ชื่นชม เวลาผิดพลาดด่าจัง เขาอาจจะออกจากเราไปก็ได้ มันก็เลยจะทำให้เสียงานได้นะคะ ดังนั้นในการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม แต่ข้อเสียคือเรื่องคำพูดคำจา การพูดอะไรที่แบบไม่ทันไตร่ตรอง โมโหปุ๊บพูดปั๊บไปเลยตามความรู้สึกที่เรารู้สึก บางทีไอ้สิ่งที่เรารู้สึกมันอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่คำพูดหลุดออกจากปากไปแล้ว มันทวงคืนกลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้คุณน่ะเสื่อมเสียได้ หรืออาจจะสูญเสีย คนดีๆ ใกล้ๆตัวคุณไปได้ เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างจัดว่าดีหมด อะไรที่มันจะดีหรืออะไรที่มันจะผิดพลาดหรืออะไรที่มันจะไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมาจากตัวคุณนะ มันไม่ได้มาจากคนอื่นไปยุแย่คนนั้นคนนี้หรือเปล่าแล้วทำให้เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ อย่ามัวไประแวงคนอื่น มันมาจากตัวเราที่ใช้คำพูดคำจาบางทีไม่ได้คิด แล้วมันแรงเกินไป มาดูไพ่ออราเคิลขยายความบ้างว่าในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ได้อะไร โอ้โห ได้ทรัพย์สมบัติเขาบอกว่าช่วงนี้นะ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ชาวราศีกันหรือลัคนากัน คิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทอง น้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะ จะทำอะไรก็ตาม มันเป็นช่วงที่มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีความมั่นคงทางด้านฐานะนะคะ หรืออีกทีนึงก็ต้องพูดว่าสมองของคุณเนี่ย คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ อะไรที่มันได้เงินได้ทองเนี่ย คุณจะทำทันที หนักเอาเบาสู้ก็ว่าว่าได้เลย ถ้ามันทำให้ได้เงินขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่การเงินที่เข้ามาดีเลยทีเดียว ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าเงินใต้โต๊ะ เงินใต้โต๊ะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องไปยัดเงินใต้โต๊ะใครนะ หรือบางคนมีธุรกิจบางอย่างที่กำลังจะลงมือทำแล้วหมายถึงจะได้เงินก้อนโต แต่ไม่รู้มันจะโปรเจกต์นี้จะผ่านไหมอ่ะ อยากจะไปนำเสนอแล้วโปรเจกต์นี้มันเป็นเงินก้อนใหญ่ เออ มาดามช่วยดูให้ทีซิจะได้ไหม สำหรับบางคนชาวราศีกันคุณจะได้ แต่คุณอาจจะต้องเสียเงินใต้โต๊ะนะ คุณอาจจะต้องมีการยัด เอ่อกิ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ยัดเงินผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือให้โปรเจกต์ของคุณได้ผ่านได้อย่างง่ายๆคุณก็จะได้เงินก้อนโตที่คุ้มค่ากว่ากลับมานะคะแต่บางคนบอกว่าไม่ได้มีข้องเกี่ยวกับเรื่องการที่จะไปยัดผู้หลักผู้ใหญ่นั่นหมายถึงการที่เรียกว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าเพิ่งไปเปิดเผยถ้างานนั้นยังไม่เสร็จยังไม่สำเร็จ เพราะงานนั้นนะมันจะส่งผลถึงเงินก้อนโตที่คุณจะได้แต่ถ้าคุณไปเปิดเผยก่อนก่อนที่งานคุณจะประสบความสำเร็จมันเหมือนกับการที่เรียกว่าคุณไปตีแผ่ให้ศัตรูคู่แข่งได้รับรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรคุณคุณหมกเม็ดอะไรไว้พอเขารู้ปุ๊บเนี่ยคุณจะชวดเงินก้อนโตนะต้องบอกนะว่าเขาจะแย่งเอาไปทำพูดง่ายๆว่าเขาจะแย่งซีนคุณไปเพราะในไพ่โคโคโลโนะเนี่ยมันมีราศีธนูมีราศีธนูราคนราศีธนูเนี่ย หรือว่าไพ่ราศีธนูเขาบอกถึงการที่ว่า ให้ระมัดระวังสิ่งที่คุณกำลังจะทำอย่าไปขอความคิดเห็นหรืออย่าไปอยากอยาก อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปพูดให้ใครต้องมาชื่นชมในขณะที่คุณยังไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไปพูดเหมือนเราดีอกดีใจอ่ะอยากที่จะให้คนชื่นชมว่าเอ้ยคิดออกมาได้ไงทำออกมาได้ไงเก่งจังเลยอย่าไปคิดตรงนั้นเพราะว่าถ้าคุณไปพูดปุ๊บคุณถูกแย่งซีนทันทีแล้วกลายเป็นว่าเขาอาจจะทำไวกว่าคุณทำเร็วกว่าคุณกลายเป็นคุณไปเลียนแบบเขาเงินก้อนโตมันก็จะชวดไปนะคะเพราะนั้นมาดูไพ่ใบต่อมา ใบสุดท้ายรถไฟฟ้า คำว่ารถไฟฟ้าในที่นี้เราก็จะเห็นว่าเราถ้าเรานั่งรถไฟฟ้ารถรถไฟฟ้ามีติดไหมไม่มีติด แล่นไปตลอดจะหยุดตามสถานีต่างๆเพราะฉะนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไปได้อย่างไหลลื่นนะคะมันจะไปได้อย่างไหลลื่นมันอาจจะมีการหยุดพักบ้างหรือหยุดบ้างในช่วงจังหวะที่ เอ่อ ในที่ในช่วงจังหวะที่เหมาะสมแต่ก็เรียกว่าเราสามารถไปได้อย่างไหลลื่นไปได้อย่างรวดเร็วไม่มีอุปสรรคติดขัดถ้าเราทำอะไรเนี่ย เก็บอุบไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดโปงให้คนรู้ในสิ่งที่เรากระทำแต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักเพราะด้วยด้วยชาวราศีกันในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นคำว่ามีเสน่ห์เนี่ยไม่ใช่มีเสน่ห์เฉพาะคนที่โสดเท่านั้นนะคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องความมีเสน่ห์ของคุณที่จะทำให้มีมือที่สามแทรกเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้น บางคนนะคะต้องบอกว่าชาวราศีกันบางคนก็อาจจะมองกะความรักที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ คุณอาจจะเจอคนถูกอกถูกใจดูดีมีฐานะ แต่ไม่สามารถคบกันแบบเปิดเผยได้ เพราะฉะนั้นคบกันแบบเปิดเผยไม่ได้ก็เป็นอะไรเป็นอีหนูของเสี่ยบ้าง เป็นเอ่อเป็นเด็กเก็บของแม่ยกต่างๆบ้างประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณอยากบางคนก็อ่ะเพื่อความสุขความสะดวกสบาย ไม่เปิดเผยก็ได้อยู่แบบลับๆก็ได้ แต่ อย่าลืมว่าไพ่ใบสุดท้ายมันเป็นรถไฟฟ้า คุณไม่ใช่สถานีแรกแล้วก็ไปอยู่ที่สถานีสุดท้าย เขาอาจจะระหว่างทางจอดมันทุกสถานีอยู่แล้วเพราะรถไฟฟ้าจอดทุกสถานีจะมีคนขึ้นคนลงหรือไม่มีก็ตามเขาต้องจอดตามกติกาของเขาเพราะฉะนั้นในทุกสถานีที่ผ่านมาถ้าใครเคยขึ้นรถไฟฟ้าไม่มีหรอกที่จะไม่มีคนขึ้นลงเลยมันต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีคนสองคนก็ต้องมีเกิดขึ้นดังนั้นถ้าความลับถ้าความรักไม่ใช่ความลับถ้าความรักเป็นแบบเปิดเผยไม่ได้เขาก็ไม่ได้มีเราคนเดียว นะคะเขาก็เจอสถานีไหนเขาก็แวะรับหมด เพราะฉะนั้นน่ะมันถ้าถามว่าจะมีเรื่องหึงหวงเกิดขึ้นไหมมีมีเรื่องหึงหวงเกิดขึ้นแน่นอนคุณอาจที่จะรู้สึกไม่สบายอกสบายใจนะคะมันอาจจะรู้สึกว่า แรกๆก็คิดว่าไม่เป็นไรขอแค่เราได้รับความสุขความสะดวกสบายมีเงินให้เรากินให้เราใช้ให้เราเที่ยวพอแล้ว อย่างอื่นช่างเขาจะจะยังไงก็ช่างแต่นานวันไป เอ๊ะถ้าเราได้ทั้งหมดมันจะดีกว่าไหมมันจะเป็นลักษณะนี้ของคนเราแต่การไม่ผิดศีลข้อสามเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถ้าทำแล้วมันผิดศีลข้อสามสิ่งที่จะตามมา อันดับแรกเลยที่เราจะเห็นเจ้ากรรมนายเวรลงโทษคือคุณไม่มีความสบายใจแน่นอนคุณจะมีความทุกข์แน่นอนเพราะการผิดศีลข้อสามนั่นหมายถึงว่าทำให้คนที่เขาเป็นเจ้าของแท้จริงเขามีความทุกข์ใจมันก็เลยจะทำให้ส่งผลให้เรามีความทุกข์ใจแต่ความทุกข์ใจมันแค่คนละแบบเท่านั้นเองคนที่เขาเป็นเจ้าของเขาก็อยากได้ของเขาคืนส่วนเราเป็นคนที่อยากจะเข้าไปเป็นเจ้าของเราก็อยากจะครอบครองของเราเองคนเดียวมันก็เกิดความทุกข์ใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นไม่ทำเป็นดีที่สุดนะคะทีนี้ถ้ามาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพสำหรับเอ่อวัยรุ่นวัยเรียนมาดามมองว่ายังแข็งแรงนะวัยรุ่นวัยเรียนยังแข็งแรงดีอยู่แต่ถ้าสำหรับคนที่ อายุ สี่สิบอัพถ้าเป็นผู้หญิงสี่สิบอัพถ้าเป็นผู้ชายห้าสิบอัพไปแล้วเนี่ยให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับโรคเอ่อ โรคที่มาจากกรรมพันธุ์อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจนะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วระวังการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือมีเกณฑ์ผ่าเจาะเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ของการเสียเงินก้อนโตจากการเจ็บป่วยได้นะคะหรือบางครั้งบางทีถ้าอยากจะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างรวดเร็วคุณก็อาจที่จะต้องมีการรู้จักหมอเป็นการภายในนะคะเพื่อที่จะ ขอคิวที่เร่งด่วนขอคิวที่เร็วได้ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับ ชาวราศีกันหรือลัคนากัน อาจจะการเจ็บป่วยอาจจะเป็นของตัวคุณก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ตัวคุณก็ได้อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เรารักภายในบ้านก็ได้นะคะทีนี้เรามาดู ไพ่บัตรกรรมการจะบอกให้ชาวราศีกันหรือลัคนากันเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใดถึงจะทำให้ชีวิตดีชีวิตเฮงชีวิตปังนะคะแล้วในช่วงนี้มันมีอะไรที่ติดขัดเกิดขึ้นไพ่บัตรกรรมการบอกค่อนข้างตรงมากเลยทีเดียวไพ่ใบแรกได้การสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ในวันอังคาร สวดพระคาถาประจำวันเสาร์สิบจบในวันอังคาร ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพระคาถาประจำวันเสาร์ สั้นๆไป search ใน Google ดูไม่ใช่เอาบทท่องยาวนะบทท่องยาวมันจะเป็นการสวดนพเคราะห์นะคะ แต่ถ้าเป็นบทท่องสั้นๆนั่นคือคาถาประจำวันเสาร์สวดในวันอังคารเสริมเรื่องอะไรเสริมเรื่องหน้าที่การงาน ทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดได้มากยิ่งขึ้นในด้านหน้าที่การงาน เสริมเกี่ยวกับเรื่องเอ่อในช่วงของวันอังคารเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนี้วันอังคารธงชัยจะไปเสริมให้คุณเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีชัยชนะเหนือผู้อื่น สวดพระคาถาประจำวันเสาร์วันเสาร์ปีนี้อุบาทเอ้ยปีวันเสาร์ปีนี้โลกาวินาศ ดังนั้นน่ะมันอาจจะมีอุปสรรคติดขัดมีศัตรูคอยแก่งกลั่นแกล้งมีคนอิจฉาริษยาหรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยที่ทำให้การงานเราสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้จากการเจ็บป่วยหรืองานเราดูเหมือนจะประสบความสำเร็จและถูกเลื่อนออกไปก่อนหรือเราไปเสนอโปรเจกต์เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาผ่านง่ายทำไมของเราไม่ผ่านสวดพระคาถาประจำวันเสาร์ซะเสริมเข้าไปเพื่อไปดับโลกาวินาศในเอ่อให้สวด ทุกวันทุกวันอังคารของเดือนมีนาคมได้จะยิ่งดีนะคะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยแค่ลงแรงสวดนิดเดียวเองและสั้นๆด้วยคุณไม่จำเป็นต้องสวดหน้าหิ้งพระนะ ถ้าคุณรู้คาถาพระคาถาประจำวันเสาร์ คุณนั่งสวดตอนขับรถอยู่ก็ได้มันเป็นอะไรสั้นๆที่ สวดได้คล่องปากมากนะคะหรือคุณอาจจะนั่งสวดตอนทำงานอยู่ก็ได้ สวดเสร็จแล้วคุณก็นึกในใจเลยขอให้เอ่อเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตามที่ ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินไว้ตั้งแต่อดีตชาติถึงชาติปัจจุบันทั้งที่รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีโปรดร่วมมาร่วมอนุโมทนาบุญกับ ข้าพเจ้าในวันนี้และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญให้กับข้าพเจ้าขอให้ท่านไปอยู่ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะเจ้ากรรมนายเวรก็จะอโหสิกรรมให้กับเราละไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าให้เสริมสวยเสริมหล่อด้วยการแต่งหน้าทาแป้งหวีผมถ้าเป็นผู้หญิงมันง่ายถ้าเป็นผู้ชายก็ง่ายนิดเดียวก็หวีผมเอานะคะในวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาวันพฤหัสปีนี้อธิบดี นะคะ เสริมสวยเสริมหล่อเป็นการปรุงแต่งให้ตัวเราดูมีเสน่ห์ มีเสน่ห์กับใคร มีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ทำในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทำแล้วมันจะทำให้เราดูมีเสน่ห์กับผู้ใหญ่ ทำแล้วมันจะทำให้เรามีคำพูดคำจาที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ความคิดความอ่านเราจะเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมา หรือเป็นการปรุงแต่งตัวเอง ตัวเราเองให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นได้ด้วย ไพ่ใบต่อมาให้เงินเด็กสิบบาท ให้เงินเด็กสิบบาทในที่เนี้ย ให้ทีเดียวก็ได้นะ ให้ในวันอาทิตย์ เงินเด็กสิบบาท เหรียญสิบสักหนึ่งเหรียญ อย่าเอาเป็นเหรียญบาทนะ เอาเป็นเหรียญสิบหนึ่งเหรียญ เป็นการแก้เคล็ด ถ้ามันเป็นเหรียญบาทก็จะให้แค่หกบาท มันก็จะไม่ครบกำลังที่ต้องการ สิบบาทมันเป็นกำลังของดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือโทษทุกภัยทายเสาร์ คุณกำลังมีอุปสรรคติดขัดต่างๆนานา แล้ววันเสาร์มันโลกาวินาศด้วย ให้เงินเด็กในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาในช่วงเวลาเนี้ยให้ตอนไหนก็ได้ เพื่อที่จะได้ไปเสริมให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้คุณดู เอ่อ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม หรือคำพูดคำจาต่างๆ ที่คุณจะพูดออกไป มันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น การมีอำนาจวาสนาบารมีการตัดสินใจของเราก็จะเด็ดขาดมากยิ่งขึ้น ให้ ให้เงินเด็กสิบบาท สิบบาทมันเป็นกำลังของดาวเสาร์ โทษทุกภัยทายเสาร์อุปสรรคติดขัดต่างๆ มันจะได้ไม่เกิดขึ้น และวันเสาร์เป็นโลกาวินาศด้วย นั่นก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะศัตรูคู่แข่ง หรือใดๆก็ตาม มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเบากำลังลงไปเอง จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะคุณไปเสริมด้านอำนาจวาสนาบารมีขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับใครที่เอ่อเกิดราศีกันสนใจนะคะ อยากที่จะมาดูดวงเช็คดวงว่า เอ้ย ฉันกำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่เลย อยากจะรู้ความชัดเจนที่มันเป็นของเราเองโดยตรง ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาเพื่อสอบถามค่าครูกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไพ่ญี่ปุ่น ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก หรืออาจจะเป็นไพ่ยิปซีไพ่ oracle หรือแม้กระทั่งเอ่อโดมิโนนะคะ ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง มาสอบถามค่าเรียนกัน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไพ่โคโคโลโนะหรือศาสตร์ญี่ปุ่น มาดามจะเปิดสอนแค่ปีนี้เป็นปีสุดท้าย จะสิ้นสุดในช่วงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะไม่เปิดสอนอีก แต่ถ้าเกิดมีคนมาลงเรียนครบสามรุ่นก่อนเดือนธันวาคม มาดามก็จะปิดรับทันที เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นศาสตร์แปลกประจำตัวเราเอง ส่วนใครที่ได้เรียนไปแล้วก็สามารถที่จะศาสตร์นี้ถ้าดังขึ้นมาเปี้ยงป้างปุ๊บ ดังมากกว่านี้คนรู้จักเยอะกว่านี้ปุ๊บ คุณก็สามารถคุยได้เลย เอ้ย ศาสตร์นี้เรียนมาแล้ว ฉันรู้ ฉันพยากรณ์เป็น แล้ววันหนึ่งข้างหน้าในอนาคตข้างหน้ามันก็จะต้องมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะเป็นศาสตร์แปลกประจำตัวคุณไปเลย เพราะมาดามไม่เปิดสอนไม่เผยแพร่เพิ่มเติมแล้ว มีแค่นั้นเท่านั้นนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ